สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด นะครับผมเนาะก็ สำหรับวันนี้เนาะจะมา ชม ให้ชมเหรียญเจริญพรบนเนาะเนื้อทองแดงเลขสวยๆครับผมเลขคนจีนเขาชอบนะครับผมเนาะก็อาจจะสลับกันหน่อยนึงครับผมเนาะพร้อมเลี่ยมทองนะครับ อันนี้อันดับแรกน้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ครับผม ก็ กราบขอบคุณเนาะก็เทียบเท่าเป็นสปอนเซอร์น้องเนาะสำหรับหกร้อยกว่าท่านนะครับตอนนี้ก็หกร้อยกว่าท่านแล้วที่กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วก็รับชมคลิปน้องเนาะน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะก็ กราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านเนาะทางฝั่งยุโรปทางฝั่งเอเชียนะครับผมน้องก็กราบขอบพระคุณที่ตอบรับน้องมาเนาะครับผมเนาะที่ไว้ใจน้องครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะพี่ชายทางฝั่ง ทางฝั่งอเมริกาเนาะครับผมเนาะน้องก็กราบขอบพระคุณด้วยที่สนับสนุนน้องครับผมเนาะในทุกๆด้านนะครับน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะพี่พี่เกิดกับพี่พี่บี้นะครับถ้าน้องเรียกผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับผมเนาะ ก็ กราบขอบพระคุณ เสียนุเนาะ พี่นุพี่เก๋ครับที่ support น้องส่วนหนึ่งนะครับก็กราบขอบพระคุณด้วยครับผมเนาะก็ถ้า ไม่มีคน support น้องก็ไม่ค่อยมีพระลงเท่าไหร่เนาะเพราะน้องก็ใช้ทุนเนาะ <laughs> ใช้ทุนทรัพย์ส่วนหนึ่งนะครับใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัวส่วนหนึ่งเนาะมันก็ต้องรอบางทีก็รอนานนะครับสำหรับเหรียญสำหรับพระ บางรุ่นบางบางอย่างนะครับสำหรับลูกค้าเก่าไอ้ลูกค้าขอบคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับที่ไว้ใจน้องกันเข้ามาแล้วก็สั่งออเดอร์นะครับบางเหรียญบางอย่างเนาะไอ อะไรนะ เศรษฐีเจ็ดเจ็ดเนาะกำลังเดินทางมาเนาะครับผมเนาะถ้าใคร สั่งไว้เนาะหรือยังไม่ได้ของน้องก็กราบขออภัยไม่แน่ใจว่าใครใครสั่งบ้างเนาะก็จะมาประมาณสามเหรียญแต่น้องไม่รู้ว่าจะ มาหรือเปล่าเนาะก็ตอนนี้ของสั่งไปแล้วสามเหรียญเนาะครับผมเนาะก็รอประมาณอีก สองถึงสาม วันนะครับเดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวน้องจะมาลงคลิปให้ดูเนาะให้ชมครับผมเนาะก็ลองติดต่อสั่งจองกันมาได้ครับผมเนาะหรือใครที่นี่น้องลืมเนาะก็ลองทักท้วงเรื่องออเดอร์กันมาได้ครับผมเนาะ อันนี้น้องก็ฝาก เลขบัญชีน้องนะครับสำหรับใครที่อยากติดต่อเนาะติดต่อซื้อขายกับผมเนาะอันนี้ add ไลน์อันนี้เบอร์โทรครับผมเนาะโทรกันเข้ามาก็ได้สำหรับเล่นไลน์ไม่เก่งไม่เป็นนะครับผมเนาะเล่นไลน์ไม่แข็งแรงนะครับก็ติดต่อในเบอร์นี้หรือ สแกนไม่ได้ก็ค้นหาเบอร์นี้ครับผมค้นหาไลน์เบอร์นี้นะครับเนาะค้นหาไลน์เบอร์นี้ก็ได้ครับผมเนาะมาเรามาชมกันอันนี้น้องมี ผงดวงเศรษฐีเนาะมียอดสองเหรียญนะครับก็ราคาหลักร้อยเนาะ เอา อันนี้หกใบแดงนะครับหกใบแดงต่อหนึ่งเหรียญนะครับก็สวยๆสภาพสวยๆครับผม สวยๆสวยๆนี่เดี๋ยวน้องเปิดให้ดูนะครับ น้องเปิดให้ดู น้องจะให้ชมก่อนนี่ครับเนาะ นี่ครับข้างหลังเนาะ ข้างหลังก็สวยๆครับนี่นี่ตัวหนังสือครบเต็มครับผมเนาะ ไม่มีแตกไม่มีบิ่นครับผมเนาะนี่ครับขอบปิ้นออกมาครับผมตัวหนังสือตัวหนังสือครบเต็มครับมวลทรงมวลสารครับผมเนาะเม็ดมวลสารเป็นเม็ดๆครับผมเนาะ นี่ครับสำหรับใครอยากได้ ก็ราคาหลักร้อยครับผมบล็อกยางบล็อกยางครับผมนี่ นี่บล็อกยางครับผมเนาะ ตาคมๆสวยๆจมูกไม่แตกไม่ปินไม่แตกครับผมเนาะนี่ครับสวยๆสำหรับ ผงดวงเศรษฐีเนาะน่าเก็บน่าสะสมเนาะกำลังเป็นกระแสกระแสที่ยาวนานสร้างตั้งแต่ปีหกสามนะครับกระแสยังไม่ตกยังไม่หล่นครับถือว่า กระแสดีครับผมสำหรับผงดวงเศรษฐีก็หลวงปู่หมุนนี่ก็ตอนนี้ก็ น่าจะราคาไปเป็น ไปเป็นหลายแสนหลายล้านแล้วนะครับเนาะน่าจะเป็นหลักแสนเนาะ หลวงปู่หมุนเนาะหรือเป็นหลักล้านเนาะครับสำหรับดวงเศรษฐีเนาะอันนี้ก็รอขึ้นไปเหมือนกันเนาะ นี่ครับรอ รอเวลาเนาะ <laughs> รอประสบการณ์ก็ประสบการณ์บางคนค้าขายดีร่ำรวยก็มีครับเพราะผงดวงเศรษฐีนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกยางบล็อกเหล็กนะครับผมเนาะ ไม่จำเป็นต้องอันนี้เพราะผงมวลสารเดียวกันบล็อกยางกับบล็อกเหล็กผงมวลสารเดียวกันเนาะเพียงแต่ว่าบล็อกบล็อกเหล็กมันเขาปั๊มมาแล้วก็มันไม่ครบจำนวนนะครับเขาก็เลยเอาบล็อกยางมาเสริมมาเพิ่มเติมแต่งเฉยๆครับผมก็เลยแยกเป็นบล็อกเหล็กบล็อกยางนะครับผมเนาะสำหรับ การทำบล็อกเนาะ เขาก็เลยถอดแบบถอดพิมพ์มาเนาะแต่ตอนนี้ก็ทำลายหมดแล้วเรื่องบล็อกเนาะทำลายหมดแล้วครับผมเนาะก็ทำลายหมดแล้วเพราะตั้งแต่ปีหกสามแล้วนะครับผมเนาะก็ ตอนนี้ยังไม่มีปลอมยังไม่มีปลอมครับผมยังไม่มีปลอมขึ้นมาเนาะตอนนี้เนาะราคาก็หลักร้อยยังไม่แพงแต่ว่าบล็อกเหล็กรู้สึกมันแพงนะครับผมเนาะอันนี้เหรียญเจริญพรบนครับผมเหรียญทองแดงเนาะ เหรียญทองแดง นี่ครับมีโค้ดตอกเจริญพรบนครับสวยๆครับผมลุงลุงออกลุงลุงครับนี่แปดหกหนึ่งครับหนึ่งหกแปด หนึ่งแปดหกนะครับ เนาะก็เป็นเลขของ คนจีนเนาะที่เขาว่าเนาะ ฉันโคตรรวยเนาะเขาบอก <laughs> เขาบอกนะความหมายของหนึ่งหกแปดอะไรเงี้ยเนาะถ้าหนึ่งหกแปดก็ฉันโคตรรวยเนาะครับผมเนาะ รวยคนเดียวอะไรเงี้ยเนาะครับผมเนาะ ท่านหนึ่งหกแปดเนาะประมาณนี้นะครับผมเนาะ <laughs> ประมาณนี้สวยๆครับผมเนาะพร้อม เลี่ยมกรอบทองเนาะอันนี้ก็เลี่ยมไม่ดีเท่าไหร่น้องลองใส่เฉยน้องลองใส่ เนาะก็ราคาพระราคาแค่พระมันก็ ห้าใบแดงเนาะราคากรอบก็อีกสี่ใบแดงนะครับราคากรอบอันนี้เป็นงานชุบนะครับงานชุบงานชุบอันนี้น้องน้องกลัวมันเสียเนาะ ก็พี่ๆก็ไปหาช่างบีบใส่เอาเนาะพอดีน้องก็ไม่ใช่เป็นช่างน้องกลัวมันเสียตรงบีบอันนี้เนาะพอดีน้องมีกรอบอันนึงมันใส่พอดีน้องสั่งมา ใส่เหรียญพญานาคพอดีมันเล็กครับผมเนาะน้องเลยเห็นแล้วใส่ก็สวยดีครับสวยโอ้ผมชอบเลยนี่เสียดายผมไม่มีฝีมือที่ว่าต้องบีบไปบีบตัวนี้ตัวนี้ผมยังไม่ได้ล็อกนะนี่นี่นี่ด้านขอบเนี่ยขอบเนี่ยขอบตรงเนี้ยนี่ครับผมยังไม่ได้ล็อกนี่ครับเนาะผมกลัวมันออกมาไม่สวยนะครับยังไม่ได้ล็อกยังไม่ได้ล็อก ครับผมนี่นี่ครับดูเนื้อผิวเดี๋ยวเนื้อดู ดูผิวเหรียญครับผมเนาะ นี่ครับดูผิวเหรียญสวยๆครับผมเนาะ ผมชัดลึกครับผมตัวทรงตัวหนังสือ ครับ ของแท้ออกลุงๆครับผมเนาะรับประกันแท้ครับนี่ครับแปดหกหนึ่งเนาะชั้นรวยคนเดียวนะครับ สวยๆครับผมเนาะสำหรับเหรียญนี้ เจริญพรบนทองแดงพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบเนาะถ้าไม่เอากรอบก็แจ้งได้นะครับเดี๋ยวน้องแกะออกเนาะ <laughs> น้องไปใส่เหรียญอื่น <laughs> น้องอาจจะไปใส่เหรียญอื่นนะครับผมเนาะ หรือน้องจะหาใส่เหรียญของน้องเองนะครับผมเนาะก็ถ้าใส่เองน้องกล้าบีบอยู่เพราะว่าถ้ามันไม่สวยมันก็ไม่โทษใครไม่ได้เนาะครับผมเนาะ <laughs> อันนี้อันนี้น้องน้องเลยไม่กล้าบีบไม่กล้าไอ้ไม่กล้าล็อกมันถ้าล็อกน้องกลัวมันไม่สวยกลัวมันบี้นะครับผมเนาะ ก็ก็ลองไปหาช่างทำทำดูนะครับอาจจะเสียไม่กี่ตังค์นะครับเสีย ห้าสิบบาทหกสิบบาทในมั้งเนาะบางทีช่างเขาทำให้ฟรีถ้าช่างอารมณ์ดีรู้จักกันเนาะครับผมเนาะนี่ครับสวยๆ กำลังสวยกำลังพอดีครับผมเนาะจัดระเบียบหน่อยนึงก็สวยงามอันนี้น้องอาจจะเบี้ยวหน่อยนึงครับผมเนาะอาจจะเบี้ยวไปหน่อยนึงนะครับ นี่ครับสวยงาม โอ้สวยปะ ใส่ทอง สมสมกับหลวงปู่ สมกับหลวงปู่ดี โอ้สวยสวยสวย โอ้น้องใส่แล้วน้องสวยเลยน้องอยากห้อยเลยเนาะพอดีมีพี่ท่านหนึ่ง เขาอยากได้เนาะน้องจำไม่ได้ว่าใครเนาะครับเขาโทรมานี่แหละเนาะว่าอยากได้เจริญพรวนนะครับมีหลังข้างหลังเป็นยันเมตตายันหนุนดวงของหลวงปู่นะครับที่เป็นยันเป็นยันเดียวกันกับ เหรียญเหนือดวงนะครับเหรียญเหนือดวงตอนนี้ก็ราคา หกถึงแปดพันเนาะตีไปบางคนสวยๆนี่แปดพันห้าเก้าพันนะครับนี่ นี่ครับเหรียญเหนือดวงเนาะสำหรับเหรียญนี้ก็ยังไม่แพงเนาะกันเหรียญหลักร้อยอยู่เนาะพร้อมถ้าจะเอากรอบก็บอกได้แจ้งได้เนาะกรอบก็สี่ร้อยน้องเอาเท่าทุนนะครับน้องก็ซื้อมาสี่ร้อยเนาะน้องก็ถ้าจะเอากำไรมันก็จะเป็นพันกว่านะครับ <laughs> มันก็ดูแพงเนาะมันก็ดูแพงน้องก็ไม่บวกดีกว่านะครับน้องก็บวกค่าพระแค่ร้อยเดียวครับผมเนาะ น้องก็บวกพระแค่ร้อยเดียวน้องได้พระมาสี่ร้อยน้องบอกตรงเนาะน้องก็ขายประมาณห้าใบแดงกับกรอบเนาะอีกสี่ร้อยนี่เป็น อะไรราหูข้างบนนะครับผมสวยๆครับผมซุ้มราหูก็สวยครับผมสวยๆผมโอ้ชอบเลยชอบเลย ก็ ถ้าถ้าไม่มีใครเอาน้องก็จะวิ่งไปหาช่างเนาะให้เขาใส่ให้เนาะ <laughs> แล้วก็ห้อยคอเลยกำลังสวยกำลังดีครับผมเนาะ สวยกำลังดี โอ้ สวยๆครับหรือหรือถ้าใครแกะออกแล้วเอาเอาใส่ไอ อันนี้ก็ได้ใส่เขาเรียกว่าอะไรใส่กันน้ำเนาะใส่กันน้ำใส่กรอบกันน้ำเสร็จเนาะแล้วก็เอาทองอันเนี้ย ใส่อีกทีนึงก็ได้ครับก็สวยครับสวยสวยเนาะอย่าอย่าเพิ่งเอาอันนี้เนาะถอดผ้าออกแล้วไปใส่เลี่ยมกันน้ำดีๆเนาะแล้วก็เอาไอ้ ซุ้มทองเนี่ยใส่ก็ได้ครับก็สวยเลยครับสวยสวยทองน่าจะเป็นทองชุบนะครับทองชุบทองชุบนะครับเนี่ยเนาะดูสีครับสีเดียวกันเลย อันนี้น้องก็ไม่แน่ใจว่าจะลอกหรือไม่อะไรยังไงเนาะน้องก็ไม่แน่ใจนะครับผมเนาะน้องก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสำหรับงานเขาเนาะแต่เขาว่าเป็นเป็นงานชุบเนาะน้องก็เลยลองซื้อมาเนาะแต่ยังไม่ได้ใช้งานเนาะครับผมเนาะเป็นใหม่ๆเลยยังไม่ได้ใช้งานก็เลยพอดีเหรียญพญานาคมันใหญ่ เหรียญพญานาคอยู่ไสวา เหรียญพญานาคพญานาค นี่ครับเหรียญพญานาคมันใหญ่กว่ากรอบผมสั่งมา นี่ครับ มันใหญ่กว่ากรอบมันใส่ไม่ได้เนาะมันก็เลยไม่ได้ใส่ครับผมน้องก็เลยอันนี้มาครับผมเนาะ สำหรับ เหรียญเจริญพรบนนะครับผมเนาะก็ อันนี้ก็ยังอยู่นะครับผมเนาะสำหรับสำหรับเหรียญไอ้เนื้อผงนะครับถ้าเหมา ก็ลองติดต่อมาอีกราคาหนึ่งนะครับผมเนาะเหมาก็มีหลายองค์อยู่นะครับผมเนาะสำหรับหลวงปู่ศิลานะครับก็ถ้าใครตอนนี้ ไหว้ครูหมดนะครับตอนนี้วันนี้วันนี้วันที่ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดเมษายนเนาะตอนนี้หมดเลยหมดเกลี้ยงเลยสำหรับไหว้ครูหกห้านะครับเดี๋ยวรอประมาณอีก สองสาม วันนะครับของมาเดี๋ยวน้องจะมาลงใหม่นะครับผมเนาะสำหรับไหว้ครูครับผมเนาะก็ไหว้ครูก็น่าเก็บครับหกห้าเนาะเป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามเนาะแล้วครบตามสูตรตามแบบโบราณครบทุกอย่างทั้งพญานาคทั้งเต่าทั้ง สาริกาเนาะเป็นวิชาของหลวงพ่อเลยนะครับผมเนาะทั้งมีทั้ง มีทั้งเขาเรียกว่าผงผง ผงพุทธคุณผงเขาเรียกว่าอะไรมวลสารเนาะมวลสารของหลวงปู่เนาะครับผมเนาะมวลสารของหลวงปู่ที่ว่า ไม่ เท่าที่ผมเคยเห็นเนาะไม่มีใครเคยทำมาเนาะสำหรับมวลสารเนาะก็จะมีพวก เลือดมีเกศาหลวงปู่เนาะมีเม็ดเลือดมีเกศาหลวงปู่เนาะที่ผสมผสานกันอยู่ในนั้นนะครับผมเนาะอาจจะเป็นเล็กน้อยแต่ว่ามันก็น่าเก็บน่าสะสมครับสำหรับเหรียญพุทธศิลป์ไหว้ครูหกห้าครับผมเนาะอันนี้ก็ ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับผมเนาะน้องก็จะคิดราคาพิเศษให้เนาะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับผมเนาะขอบคุณครับ